เอา let's go let's go นะครับทุกคนโอ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาขับรถเล่นให้น้ำมันมันหมด เฉยๆนะครับ น้ำมันมันเยอะนะครับก็เผาเล่นซะหน่อย ขับรถ 20-30 โล ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ตัดไปแล้วไอ้คลิปก่อนนะซึ่ง อันนี้เป็นคลิปใหม่แล้วนะผมจะตัดมาลงในคลิปใหม่เลย ไปแล้วครับผม เดี๋ยวพาทุกคนไปขี่รถเล่น แถวนี้สักหน่อย ดูบรรยากาศกลางคืนนะครับกลางคืนแถวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่กลางคืน บรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนเย็นแถวนี้แหละ ช่วงนี้นักเรียนกำลังเลิกเลยนะครับ สาวนักเรียนก็เยอะขับรถแว้นไปมาแถวนี้ เนี่ยเวลาขับบิ๊กไบค์เนี่ยเวลาขับช้าเนี่ยผมระแวงมากเลยเพราะว่าผมไม่มีกระจกกระจกผมมองไม่ได้นะครับ แต่ติดไว้ เดี๋ยวผมจะแกะออกอยู่ ไม่รู้ติดไว้เพื่ออะไรแล้ว แต่ถ้าขับเร็วเราไม่ต้องมองหลังนะ ไม่มีใครแซงเราได้อยู่แล้ว R6 อ่ะ เว้นแต่จะเจอตัวพันนะครับ แต่แถวนี้ไม่ค่อยเจอนะตัวพันนะแถวบ้าน ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วทุกคนอุณหภูมิเครื่อง91แล้ว นั่นก็เป็นสาวน้อยนะครับ ผมไม่รู้นะ ผมชอบเบิ้ลรถเล่นนะครับมันเป็นความสุขทางใจแต่คุณอาจจะด่าผมก็ได้มันสร้างความรำคาญ เนี่ยนะครับมันก็เป็นเสียงที่ไพเราะนะ โอ้ย จริง R6 มัน ไม่ใช่ R6 มันบิ๊กไบค์มันเป็นความฝันผมสมัยผมเรียนมัธยมอยู่ไอ้เนี่ยนะพรเจริญนะครับ เป็นอะไรที่อยากได้มากเราแบบไม่มีไง แต่ว่าโตขึ้นโชคดีทำงาน ไปถูกทางนะครับแต่ไม่ได้ขายยาหรอกนะ ทำงานสุจริตนี่แหละแล้วก็ได้เงินมา ตอนอายุยังน้อยนะครับตอนนี้ผมก็ยังอายุไม่เยอะนะใครบอกผมอายุเยอะ ผมยังไม่พ้น25เลยนะครับ <laughs> แต่ไม่บอกหรอกว่าอายุเท่าไหร่ อายุยังน้อยอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ หลักยี่ผมเกณฑ์ทหารแล้วแต่ว่ายังไม่เกิน25ก็เดาเอาก็แล้วกันนะครับ23 24 25นี่แหละ ก็มีโอกาสได้ขับละ เป็นความ ชอบนะครับ ตอนนั้น R6 เปิดตัวมาปี 2017เนี่ยยังหล่อเลยอยากได้ตั้งแต่ปี 17 แล้วนะครับแต่ว่ามีโอกาสเพิ่งได้ตอนปี 23 คันนี้ผมซื้อปี 23 นะ ก็ประมาณ 5 ปี 6 ปีได้นะครับกว่าจะได้ก็ สาว X-Max นะครับ X-Max แถวนี้เขาขับไอ้ X-Max X-Max <laughs> ขับ X-Max เยอะนะครับแถวบ้านผมเนี่ย ก็มันก็สะดวกสบายเลยนะครับมันเป็นออโต้เนาะมันไม่ต้องกำคลัตช์แล้วก็ เกียร์นี่แหละอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโซ่นะครับไม่ต้องดูแลอะไรเลย เป็นระบบสายพาน คือบ้านผมเนี่ยเลี้ยวขวากับนี่นะครับไปทางขวาแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยตรงไป น่าจะไฟเขียวแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมครับรถคันข้างหน้าไอ้ รีโวซ้ายมือคันข้างหน้า นั่นแหละครับตรงนี้มันจะมี policeman นะครับผม ว้าว นะครับอันนี้ก็คือการ แสดงศักยภาพเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแล้วถ้าผมจะปล่อยมือเพื่ออะไรเนี่ย อันตรายนะครับอย่าไปหาทำ เพื่ออะไรวะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับพามาขี่รถเล่นแล้วก็ ทดสอบไมค์นะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดแล้วผมก็จะไปดูว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ดึงนะครับไม่มีแรงดึงเลยบอกเลย R6 นะไม่มีแรงดึงเลย โอ้ข้างหน้านะครับข้างหน้าผมเห็นมีสาวสองคนน่ะน่ารักดีนะ แต่เราคงไม่เหมาะสมกับเขาหรอกนะครับเขาเป็น ผู้ที่จะมีอนาคตไปข้างหน้า <laughs> แต่เรา เด็กแว้นขี่รถเล่นไปวันๆนะไม่มีอนาคตหรอก เอาปล่อยน้องเขาไปเติบโตแล้วผมก็ อยู่ของผมขับรถให้คุณผู้ชมดูนี่แหละ เดี๋ยวจะไปขับรถเล่นต่างจังหวัดอยู่นะครับ เพราะใครอยู่แถวบึงกาฬก็ชวนแซดได้นะกลางวันกลางคืน กลางวันไม่ออกนะครับกลางวันผมไม่ออกผมร้อนผมจะชอบขับเวลา 4 โมงเย็นอ่ะ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ถึง 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มผมก็ขับมาแล้วมัน ผมชอบเวลานี้แหละตำรวจไม่มีแล้วก็ ไม่ร้อนด้วยนะครับ ไป ไม่ขับแรงนะครับในเขตชุมชนไม่มีอะไรหรอกเราจะไปดูสาวๆกัน ผมไม่รู้ว่าเขาให้เข้าได้ไหมนะ แต่เมื่อก่อนตอนสมัยผมเรียนมันเข้าได้นะครับ แต่ว่าเขาคงไม่เข้าไปหรอกเนาะ โอ้แต่โอ้เขาขับรถกันเข้านะอยากเข้าไปแอค น้องๆซะหน่อยแล้ว ก็เมื่อก่อนมีความฝันนะครับแบบเราเรียนอยู่เนี่ย แล้วอยากจะได้รถไอ้แบบนี้แหละเอามาขับแบบมาโรงเรียนมาแอคเพื่อนแอคสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา ไม่มีโอกาสนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะจบมา 5-6 ปีเองนะ จบม.6 มา 5-6 ปีเอง ก็มีโอกาสไป ซื้อรถได้แล้วก็ มัวแต่พูดนะ <laughs> แล้วก็มีโอกาสซื้อรถแล้วแต่ว่าเราเรียนจบไปแล้วไงเราก็มันก็ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพื่อนก็ หายไป ไม่ได้มีใครมาให้เราโอ้อวดแล้วนะครับสำหรับใครเด็กเด็กน้องๆหนูๆนะ ที่ฝันอยากได้บิ๊กไบค์ผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ชอบจริงไม่ต้องซื้อนะครับถ้าจะซื้อมาแอคสาวแอคอะไรแต่เขาไม่ได้สนใจคุณหรอก ถามว่าสาวสนใจไหมอ่ะผมขับนี่ก็มีนะ มีคนชอบเยอะแล้วสาวแบบทักผมก็เยอะนะ แบบ ขับไปขับไปอย่างเงี้ยเขากรี๊ดใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> นั่นแหละแต่ว่ามันก็เท่แค่ไม่กี่คนหรอก ส่วนมากมันสร้างความรำคาญมากกว่านะครับขับบิ๊กไบค์ แต่ผมไม่ขายนะ R6 นะ ผมจะให้มันพังคามือผมเลย ผมชอบผมจะเก็บมันเป็นตัว limited นะครับผมมันไม่มีผลิตอยู่แล้ว limited เนี่ยสำหรับผมนะผมคิดเอง ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโควิดหรอก เห็นสาวด้วยนะครับแต่เราก็แค่มองไปก่อน ฮึบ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 เอ้ย <laughs> เราจะโยกทำไมนะครับ นะครับกลับกันแล้วผมจะพาทุกคนกลับบ้านแล้ว บ้านผมอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ <laughs> นี่ผมขับรถมาเฉยๆนะขับมาแล้วว่าจะไปเติมลมแล้วก็ลมมันเติมไม่ได้นะที่ปั๊มเมื่อกี้เนี่ย ก็กลับเลยนะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไร ขับเร็วไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราขับจอตูด สาวข้างหน้าเดี๋ยวผมจะขับบิ๊กไบค์นะครับวิ่ง60ให้ดู วิ่งตามน้องๆเนี่ยตามน้องนี่แหละ วิ่งช้าๆนะครับผม เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าความร้อนมันขึ้นขนาดไหน ขับแค่นี้นะไม่ขับเร็วนะครับ ตามน้องๆไปนะครับผมก็ <laughs> ประมาณนี้แหละ โอ้ยน้องเบรก โอ้ไม่มีรถนะครับผม ตามน้องข้างหน้าดีกว่า คอยขับกันเด้อคอยขับกัน เดี๋ยวพี่จะขี่ตามโอ้ย น้องเอ้ย <laughs> ว่าจะขี่ตามน้องเขาเบรกแล้วครับผมก็ไปแล้วครับ เนี่ย R6 เป็นรถที่ไม่แรงนะครับผมบอกเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่นะผมจะเปิดคันเร่งนะครับ วิ่ง50นะ สุดแล้วนะสุดแล้วนะทุกคนสุดแล้วนะ ไม่มีรอบเลยนะครับผมไม่ขึ้นเลย นี่ออกมาขับรถเล่นสนุกสนุกกัน หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับคลิปที่ผมพากย์จริงๆผมไม่ค่อยได้ ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้หรอก แต่ก็อยากทำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยดูคลิปยูทูบเบอร์หลายคนเขาทำกันก็สนุกดีนะครับตัวเองชอบก็เลยอยากจะทำ โอ้ย ไม่รู้จะขับแรงทำไมกัน ก็สำหรับใครนะครับที่ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะให้ผมทำ อยากจะรู้อะไรอยากจะให้ผมทำยังไงแต่ไม่ยกล้อนะผมเป็นคนไม่ยกล้อ ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ อยากให้ขับ แรงก็ได้นะแต่ว่าไม่เกิน200 <laughs> เป็นคนที่ไม่ขับรถ คือผมกลัวนะครับกลัวอันตรายกับตัวเองนี่แหละ ถ้าขับเกิน200มันก็เร็วเกินไปนะครับ ผมเป็นคนที่อัพมาจาก250 ซีซี ผมมีพื้นฐานการขับรถพวกนี้อยู่แล้ว ผมไม่กลัวหรอกแต่ว่าเราก็ save ตัวเองนะครับ ดีกว่าอุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้นแล้วมันเสียทรัพย์สินอะไรไปเยอะนะครับ เราต้องซ่อมรถทำนู่นทำนี่อีก ตัวเองก็เจ็บด้วยนะครับไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ขี่แบบไม่ประมาทขับช้าๆหล่อกว่าขับเร็วนะครับไอ้บิ๊กไบค์เนี่ย เดี๋ยวจะเตือนคน ขับรถใหม่ด้วยนะ ไม่ต้องขับเร็วก็ได้นะครับบางครั้งถ้าเรามองโอ้ เส้นถนนมันไอ้นี่นะครับ บางครั้งที่เรามองว่าถนนมันโล่งอ่ะเราอาจจะซัด ความเร็วสูงๆ200อันนี้ก็ได้นะครับปกติแต่ถ้าเกิดทาง อย่างเงี้ยเราก็ขี่แค่นี้ละ60 70แล้วอย่างหนึ่งนะคือต้องระวังไอ้เส้นถนนเนี่ยด้วยนะทุกคนจะเห็นเส้นประตรงเนี้ยนะ เวลาเรา มันจะเป๋ได้นะครับรถเราจะ ยึกยักยึกยักอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะประมาณเนี้ยเนี่ยไอ้เส้นร่องถนนที่มันแตกร้าวเนี่ยนะครับต้องระวังด้วย แถวบ้านผมมันชนบทนะ มันก็จะมีถนนที่แตกร้าวแบบนี้นะไม่ควรจะปล่อยมือนะครับการสะบัดก็ต้องควรที่จะติดด้วย นะ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ โอ้โห นี่ขนาดผมใส่ปลายดาบนะเนี่ย ยังเสียงดังอ่ะ ในไมค์อ่ะผมเคยฟังแล้วผมใช้ไมค์อัดเสียงไอ้ท่อน่ะ มันไม่ดังเท่าถ้าเกิดเราฟังจาก ไอ้ลำโพง จะพูดอะไรเนี่ยฟังจากลำโพงมือถือเนี่ยนะครับมันไม่ได้ดังนะ เสียงท่อมันไม่ดังแต่ว่า ถ้าเราอยู่ในที่จริงๆของมันอ่ะเราขับจริงๆอ่ะ หรือเรามาฟังเสียงจริงมันอ่ะผมบอกเลยนะ R6 อ่ะเสียงดังมาก มันก็ไม่ใช่ R6 คันเดียวหรอกมันทุกรุ่นนั่นแหละครับบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนั่นแหละเป็นรถที่ท่อดังจริงๆนะ โอ้ Student Car รถรับส่งนักเรียนนะครับผม มันดังจริงนะรถบิ๊กไบค์อ่ะ ไม่งั้นเขาจะจับเหรอครับรถบิ๊กไบค์เนี่ยดังทุกคันนั่นแหละ แต่ถามว่าเดิมๆดังไหมไม่ดังนะครับมีบางรุ่นที่ดังพวกดูคาติอะไรพวกนี้เอ้า อะไรน้องรถล้มเอง <laughs> ก็นั่นแหละครับ แต่รถผมเนี่ย R6 เดิมๆที่มาเนี่ยไม่ดังนะเรามาใส่ท่อมันดังเฉย แต่ถ้าเราแบบ ชื่นชอบในรถเสียงดังซึ่งมันก็ผิดกฎหมายนะครับ เราก็ต้องทำใจด้วยเวลาโดนจับเนี่ยเราก็ต้องโดน อาจจะโดนเขายึดรถได้นะครับถ้าเป็นพวก ขนส่งมาตั้งด่านเองแต่ถ้าเป็นตำรวจเราก็อาจจะไกล่เกลี่ยเขาในการ เสียเงินค่าปรับ 400-500 1,000ก็ว่าไป แต่ตั้งแต่ผมขับบิ๊กไบค์มาเนี่ยผมขับบิ๊กไบค์มา4 ปีนะครับตั้งแต่ ZX 25 3 ปีแล้วคันนี้ปีหนึ่ง ผมไม่เคยโดนตำรวจจับเรื่องท่อเลยนะครับผมไม่เคยโดนจับเลยในชีวิตนี้เนี่ย ไม่เคยโดนจับเลยเพราะว่า ผมรู้เวลาเขาตั้งด่านกัน ปกติผมไม่ค่อยได้ไปไหนไงแต่ว่าถามว่าไปขับไปกรุงเทพ บ้านผมอยู่บึงกาฬนะครับขับไปกรุงเทพ700 กว่าโลเนี่ยผมก็ไปแต่ว่า เวลาเจอด่านผมก็จะเลี่ยงแบบถนนใหญ่อย่างเงี้ยทุกคนถนนใหญ่แบบนี้มันก็จะมีด่านตั้งใช่ไหม แต่ทุกที่นะครับมันจะมีทางเลี่ยงถนนใหญ่แล้วก็ขับอ้อมไปอ้อมให้มันพ้นด่านแล้วก็ไปต่อได้นะครับผมใช้เทคนิคนี้ตลอด รอดทุกด่านนะครับ4 ปีที่ขับบิ๊กไบค์มาไม่เคยโดน ตำรวจจับเรื่องท่อเลย แม้กระทั่งไฟแดงนะครับถ้าผมเห็นไฟแดงเนี่ย ผมเห็นไฟแดงเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ ไปติดไฟแดงเพราะว่าส่วนมากตำรวจเขาจะอยู่ไฟแดงเราจะอยู่ห่างๆนะครับเมื่อไฟเขียวแล้วเราค่อยพุ่งไปเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ สำหรับ คนหลบด่านแบบผมอะ เอาตัวรอดกันด้วยนะครับเพราะว่ากว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ย มันเยอะนะครับมันไม่ใช่มันเยอะ มันหายากนะครับเงิน แล้วต้องไปเสียค่าปรับนี่ก็ จะไม่มีกินเลยแหละ แต่จริงๆก็ไม่ควรที่จะทำให้มันผิดกฎหมายแต่แรกนะครับแต่มันก็มีให้เราเลี่ยงได้นะทุกคน ก็คือขับไม่เข้าด่านแค่นั้นแหละ ผมใช้เทคนิคนี้ตลอด ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมรู้ตัวว่าผมผิดนะครับ มันก็ผิดจริงแต่ว่าเราก็รอดเพราะว่าเราหลบด่าน ซึ่งมันก็ไม่ดีหรอก ควรจะใส่ท่อเดิมนั่นแหละครับถ้าใครที่ชอบ การสะบัดผมเปิดไว้ประมาณนี้แหละ เผื่อรถสะบัดนะครับ แต่ผมไม่เคยสะบัดนะผมได้มาสะบัดแค่ทีเดียวแต่ว่าไม่ได้สะบัดแรงมาก ผู้สาว X-Max นะครับเมื่อกี้นะ ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรบ้างนั่นน่ะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเบื่อหรือเปล่าจริงๆผมเชื่อเลยนะ100 ต่อ 100ทุกคนน่ะคนดูไม่ได้อยากจะฟังผมพูดหรอก มาดู R6 มาฟังเสียงท่อกัน ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะได้ไม่ต้องพูด <laughs> แต่พูดได้น้อยลงหรืออาจจะไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าผมเคยทำคลิปแบบไม่ต้องพูดเลยก็มีนะครับ นั่นแหละทุกคนก็ลองไปดูคลิปเก่าๆผมด้วยนะครับสนับสนุนกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่อง MIN LAMBO ผมว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าถ้าใครที่ เป็นวัยรุ่นผมเชื่อว่าวัยรุ่น80%ชอบบิ๊กไบค์อยู่แล้ว ในยุคสมัยผมนะ90เลยแหละถ้ายุคสมัยผมอะ แต่ทุกวันนี้อาจจะไม่ค่อยชอบกันแล้ว ช่างเขานะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมตั้งชื่อว่า MIN LAMBO ผมไม่มีแลมโบหรอกนะครับ แต่ว่าผมชอบนะครับผมอยากได้แลมโบผมก็เลยตั้งชื่อประมาณนี้แหละ ครับก็กำลังจะถึงบ้านแล้ว ยังไงเดี๋ยวก็ขอจะตัด ไม่ใช่ยังไงก็จะขอตัดคลิป จบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้หากชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง MIN LAMBO ด้วยนะครับ เอาไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมได้ แวะสถานที่ท่องเที่ยว แถวบ้าน มาชม ดูว่าแถวนี้เป็นยังไงนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกัน เป็นสถานที่เอาไว้นั่งเล่น ของเด็กวัยรุ่นนะครับแต่จริงๆมันก็ทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่มีแต่วัยรุ่นมานั่งชิลกัน คนไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ไม่ค่อยมี มีสาวๆหรือเปล่านะครับเราอยากไปดูสาวๆแต่ว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไร ทำอะไรกัน มีบั้งไฟด้วยนะ บั้งไฟด้วยนะครับแล้วก็มีเด็ก น้อย เยอะแยะมากมาย ที่เขากำลังมองเราอยู่แต่ช่างเขาเลย เอามันหล่อนะเขาเลยมอง โอ้ตรงนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย พ่อใหญ่อันนี้ ทำอะไรกันนะ โอ้ปวดแขนนะครับขับรถR6ทีไรนะปวดแขนเลยผมไม่ค่อยได้ขับด้วย เขามีเรือกันด้วยนะครับเรือที่มันผุพังละ ขับรถอ้อมเล่นหน่อยแล้วกัน ไหนก็มาละ ว้าว ข้างหน้าดูนะครับ พาทุกคนไปรับชมอันนี้เป็นปลาสะโดนะมันเป็นที่อะไรวะมันเป็น โอ้ผมไม่รู้นะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแท่น รูปปั้นอะไรนั่นแหละ ขับรถเล่นในแถวนี้ น่าจะสงบดีนะครับเดี๋ยวก็ผมจะนั่งเล่นแถวนี้ สักคราวนะสักประดึด สักประเดี๋ยว สักบึดผมจะนั่งเล่นสักบึดแล้วก็ กลับแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ